โอ้ แม่นแล้ว มานี่ นั่นน่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว แม่นแล้ว เอาไปนะ เอาไป โอ้ สุดยอด ดีใจ
ยัง แขนมันยังอยู่ลุ่มพี้นี่ บ่ ยัง แขนยังอยู่ลุ่มพี้ แขนมันยังอยู่ลุ่มพี้นี่ แขนยังอยู่ลุ่มพี้นี่ แขนมันยังอยู่ลุ่มพี้นะ เพิ่นมีแต่หน่อยเดียวซื่อๆ นะ เพิ่นมานี่เนี่ย เพิ่นเอาลูกเพิ่นแม่ว่าแขนพี่ แขนเอาแต่บนแขนนี่ออกมาเลยนี่
แขน แขนข้างนึง
ลองยกโฮเบิ่ง ลองยกโฮเบิ่ง
ออกได้แล้วเนี่ย
ออกได้แล้วเนี่ย
ประเทศลาวฮือฮาสนั่นเลยครับ เพราะว่าเพิ่นได้ขุดเห็นพระพุทธรูปครับพี่น้องครับ พุทธรูปโบราณเนาะครับเนาะ ตั้งแต่ยุคเขาตะกี้ครับ เพิ่นกล่าวว่าประมาณอายุพระพุทธรูปองค์นั้นเนาะครับ ผ่านมาประมาณ 500 ปีครับ เพิ่นว่านะครับเนาะ คันพี่น้องได้ติดตามข่าวรับชมเนาะครับเนาะ ก็สิฮู้ว่าเพิ่นขุดค้นพบพระพุทธรูปกลางแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ หน้าส่วนนั้นน่ะสิจะเป็นหน้าวัด ประมาณหน้าวัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีนำเด้อพี่น้องครับ พี่น้องชาวลาวเฮาเนาะครับเนาะ <coughs> ที่ค้นพบพระพุทธรูปโบราณเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้สืบหาว่าพระนั่นเป็นของโบราณแท้บ่เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันมีดราม่านำเนาะครับพี่น้องครับ เพราะว่าพระปลอมเพิ่นว่าครับผม บางคอมเมนต์เพิ่นว่าพระปลอมเนาะ บ่าวก้องเข้าไปอ่านเบิ่งที่เขาเจ้าโพสต์ลง คนเบิ่งเป็นล้านนะครับเนาะ เพราะว่าอิหยังพี่น้องฮู้บ่ เพิ่นว่าครับ อันนั้นน่ะพระปลอม เขาว่า ถ้าพระจริงน่ะบิณฑบาตได้นะ เดินบิณฑบาตได้นะ เขาว่าเนาะ โอ้ เนาะ แนวนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ คนเพิ่นก็เม้นกวนนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ดีใจนำครับ เป็นของโบราณที่เป็นพระพุทธรูปที่สวยอีหลีครับ บ่าวก้องเข้าไปเบิ่งแล้วพี่น้องครับ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามครับ หน้าตักเพิ่นนี่งามอีหลี หน้าตาเพิ่นนี่ โอ้ คมคาย แบบว่า หาเบิ่งยากครับ พระสิงามปานนี้ครับ พระพุทธรูปสิงามปานนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ของอยู่ไสครับ เพิ่นเคยอยู่ไสเนาะ เพิ่นก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย สิหายไปดนหลายปีหลายชาติหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นสิไปอยู่ไส เพิ่นเคยอยู่ไสแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นก็ต้องขึ้นมาให้ มาโปรดธรรมโปรดธรรมะให้ลาว ให้ประเทศลาว เพราะว่าประเทศลาวเดี๋ยวนี้นะครับ เงินก็เฟ้อ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ เงินคำกำแก้วก็หายากยาก เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เงิน 1,000 นะครับ 1,000 บาทไทยเฮานะครับ ไปแลกเนาะครับ ไปแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยน 650,000 กีบต่อ 1,000 ครับ แต่กี้นะ บ่าวก้องเคยใช้แต่กี้ครับ ก็หลายปีแล้วครับ เศรษฐกิจก็สิดีกว่านี้หน่อยนึงครับ บ่ย่ำแย่คือเดี๋ยวนี้ครับ มันเป็นเบิดทั่วโลกแล้วครับ เศรษฐกิจซุมื้อนี้เป็นทั่วโลกแล้ว คนรวยก็รวย คนหาบ่ได้ก็มีหลายครับ คนหาได้ก็จะแม่นหาได้ ก็ความพยายามไผความพยายามมันเนาะ ความรู้ไผความรู้มันเนาะครับเนาะ เรื่องนี้ก็ได้ เฮาก็บ่ทันก้าวก่ายเรื่องนี้เนาะครับเนาะ เฮามาเว้าเรื่องที่เพิ่นเห็นพระพุทธรูปนี่แหละนะครับ พี่น้องครับ สิมีองค์พระพุทธรูปนะครับ องค์น้อยประมาณสามสี่องค์ครับ แล้วก็องค์ใหญ่ประมาณสามรูปนี่แหละครับ เพราะว่าสิมีเพิ่นอิหยังเกาะครับ คอหลุดองค์หนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้หลุดองค์หนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็มีพระพุทธรูปสมบูรณ์นะองค์หนึ่งครับ สมบูรณ์แล้วก็งามอีก พระพุทธรูปองค์นั้นนะครับ งามอีหลีครับ เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ ในช่องยูทูบหลายๆ ช่องเพิ่นเอาลงหลายครับ มื้อนี้บ่าวก้องก็มีโอกาสก็เลยมาเว้าสู่กันฟังเนาะ เว้าแล้วก็ได้ครับ บ่แม่นว่าสิเว้าอิหยังหลายนะครับ เว้าสู่พี่น้องฟัง คนที่บ่ทันฮู้เนาะครับเนาะ คนที่ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เข้ามาฟังแล้วก็คอมเมนต์ให้ความรู้กันก็ได้เนาะครับเนาะ ว่าพระองค์นี้นะครับผม เพิ่นน่ะ พี่น้องคิดว่าเพิ่นขึ้นมาปรากฏนี่ด้วยเหตุผลใดเนาะพี่น้องเนาะ แบบความเชื่อถือของเฮาเนาะ สมมุติบ่าวก้องคิดเดี๋ยวนี้นะครับ บ่าวก้องคิดว่าเพิ่นมาโปรดคนลาว เพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะเศรษฐกิจก็บ่ดี อิหยังก็บ่ดี หลายๆ อย่างพี่น้องครับ หาเงินก็ยากเนาะครับเนาะ พี่น้องคิดว่าจั่งใด เพราะว่าพี่น้องคนลาวเฮานี่ฮักแบบว่าน่าสิหลั่งไปเบิ่งหลายแหละครับบ่าวก้องก็อยากไปในใจนี่อยากไปแต่ว่าอยู่ไทยเดี๋ยวนี้ครับยังบ่ทันเมือ คิดว่า ปีใหม่ครับพี่น้องหลังปีใหม่ขายของซอยเอื้อยแล้ว หลังปีใหม่สิเมือ เมือหาลูกหาเต้าหาพ่อหาแม่ ลูกสาวก็อยากได้รถจักรยานเนาะครับเนาะ อยากได้รถจักรยานก็สิเมือซื้อให้เพิ่นเนาะเพิ่นเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยมันปั่นจักรยานไปโรงเรียนเองเดี๋ยวนี้ ลูกสาวก็ได้ แต่ว่าถ้ามีบุญวาสนาเนาะครับพี่น้องเนาะบ่าวก้องก็อยากไปเบิ่ง เพราะว่าเห็นในรูปน่ะ เพิ่นองค์เพิ่นงามอีหลี ขย้อนว่าเพิ่นนะครับ ที่ว่าเขาเจ้าเว้าว่าประมาณ500ปีพระนะครับ แต่ว่าองค์เพิ่นน่ะยังสมบูรณ์ครับ ถึงสิอยู่ในน้ำถึงสิมี น้ำเซาะน้ำหยังดินทรายเจือนดินทรายเซาะ หลายอย่างหลายแนวเพิ่นก็ยัง คงรูปสวยงามของเพิ่น คือเก่าพี่น้องก็คือแบบ พระแต่คราวโบราณอยู่เนาะครับพี่น้องแบบว่า น่าค้นหา บ่าวก้องเป็นคนมักแบบนั้นครับพี่น้อง มักพระแบบพระโบราณบ่าวก้องสะสมเก็บไว้หลายครับพระโบราณแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ บ่แม่นน้องชายมันเอาไปใช้เบิดแล้วแม่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวก้องสิแต่ตอนเป็นวัยรุ่นแบบ บ่ทันมีลูกมีเมียเนาะบ่าวก้องมัก ซื้อพระ มักสะสมพระครับซุมื้อนี้ก็ยังสะสมครับแต่ว่าบ่ได้ หลายคือแต่กี้แล้วก็มีหมู่คนหนึ่งครับ สะสมอีหลีนี่สะสมพระเต็ม ห้องใหญ่ๆมันน่ะมันเก็บเนาะกล่องไม้พี่น้องเคยเห็นบ่กล่องไม้เขาจะใส่ลูกปืนใส่ระเบิดเขาแต่กี้ พอมันเอากล่องไม้มาให้มันก็เก็บค้นๆๆใส่หั้นมีซุอย่างซุแนว จักของดีบ่ดีมันก็เก็บรวมๆเข้ากันน่ะ เดี๋ยวนี้มันก็ได้เมียแหละมันก็โทรมาอยู่มื้อนั้นเนาะครับเนาะ มันว่ามีเหรียญโบราณครับมีเหรียญโบราณให้บ่าวก้องเบิ่ง เหรียญโบราณ เหรียญ รัชกาลที่5ครับร.5เนาะ เป็นของ รัชกาลที่5แล้วก็มีข้างหลังเป็นอิหยังเนาะ น่าจะเป็นรูปช้างบ่ครับถ้าบ่าวก้องจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพิ่นว่าเพิ่นส่งไปให้ ผู้นั้นผู้นี้เบิ่งแบบเซียนเขาเจ้านะครับ บ่าวก้องก็โอ้คันว่าขายได้เป็นล้านมันก็แบ่งให้เด้อว่ะ เนาะครับพี่น้องเนาะพระก็ พี่น้องครับมีโอกาสพี่น้องก็แวะไปเบิ่งเนาะครับเนาะน่าจะอยู่ เพิ่นว่าอยู่ไสนะครับ เมืองอิหยังนะบ่าวก้องก็บ่ได้ อ่านเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าอยู่ในเพจ Facebook หลายครับพี่น้องครับ ครับโอ้ดีใจนำเพิ่นเนาะครับผมมักอีหลี พุทธรูป องค์เพิ่นสวยงามน่าสิมีหลายอย่างครับอยู่บ่อนนั้นเนาะ น่าสิมีสมบัติสมหยัง ที่ว่าเพิ่นเฮ็ด แต่กี้น่าเพิ่นสิข้ามไปฝั่งไทยผมว่า แต่คราวเพิ่นเล่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขาเจ้าเล่ากันมาเนาะครับ น่าสิเป็นพระโบราณที่ว่าเพิ่นข้ามไปฝั่งไทย แล้วพระพุทธรูปนะ เพิ่นบ่อยากข้ามบ่หรือ เกิดคลื่นอิหยังเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างหลายแนว บ่ต้องเคยฟังแบบนี้อยู่ในช่อง อิหยังเนาะ ลาวท่าแขกสกายลาวท่าแขกประมาณนี้นะ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องเล่าคาวแต่กี้พี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะพระสามพี่น้อง ที่คล้ายๆกันแต่ว่าเพิ่นอยากเชื่อมโยงมาใส่พระ อิหยังเนาะพระใสพระอิหยังนะพระสามพี่น้องนั่นแหละพี่น้อง ที่ว่าสูญหายอยู่กลางแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ อันนี้แหละครับพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นอยากเชื่อมโยงมาใส่ผมว่านี่ อันนี้ก็คือความคิดของบ่าวก้องเองเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวก้อง อึ้งแฮงนะสำหรับแบบปรากฏการณ์แบบเพิ่นค้นพบกลางแม่น้ำของเพราะว่าแม่น้ำของน่ะ เพิ่นสิลดลงแบบเห็นหาดเห็นหยังนี่ก็ แล้วมีปรากฏการณ์มีพระมีหยังเพราะว่าอยู่ในน้ำโขงน่ะมีหลายอย่างครับเพราะว่า คนโบราณแต่กี้เนาะครับเนาะเพิ่นก็ อยู่กินนำแม่น้ำโขงเรา แบบว่าแม่น้ำใหญ่ที่หล่อเลี้ยงประชาชนลาวและก็ประชาชนไทย อยู่ตรงข้ามกันแต่กี้เนาะครับพี่น้องเนาะผมว่า แต่กี้เพิ่นก็สิน่าสิแบบ ไปมาหาสู่กันง่ายกว่านี้อยู่ครับเดี๋ยวนี้มีกฎมีหยังมีต้องเฮ็ดใบนั้นใบนี้มา แต่กี้เพิ่นขนย้ายอิหยังแต่กี้คราวแต่กี้บ่ต้องคิดว่าโอ้ยไปง่ายมาง่าย ไปมาหาสู่กันเป็นพี่น้องกันเบิดแหละผมว่าเนาะ มาซุมื้อนี้จักอิหยัง มีแต่เงินมีแต่เงินใช้แต่เงินอย่างเดียว เงินคำกำแก้วแฮ่งหายาก นี่ครับคันบ่ก้องเมือนี่ก็เสียเงินอีก เสียค่านั้นค่านี้โอ้ยหลายอย่างหลายแนว โอเคเนาะครับพี่น้องครับบ่าวก้องก็มาเว้าสู่กันฟังเท่านี้แหละครับเพราะว่ามันน่าอึ้งและก็น่า แบบว่า น่าไปเบิ่งน่าค้นหาความเชื่อลึกลับแบบ โอ้เพิ่น เพิ่นขึ้นมาได้แนวใดหั้นนะ บ่าวก้องอยากรู้ แล้วมันเชื่อมโยงกับพระคราวแต่กี้ที่ว่าเพิ่นข้ามมา เพิ่นอยากข้ามมาไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นใส่แพใส่เฮือแล้วก็เฮือล่มเฮือหยังกลางแม่น้ำโขงหั้นนะครับ แต่กี้นะ ประมาณนี้แหละบ่าวก้อง ที่บ่าวก้องเคยฟังเรื่องเล่าจากยูทูบมาเนาะพี่น้อง สิแม่นเรื่องจริงหรือบ่เรื่องจริงก็ขอโทษขออภัยเด้อที่บ่าวก้องกล่าวไปก็ได้ บ่แม่นว่าอันนี้ความคิดของบ่าวก้องเองเนาะ ว่าเฮานี่คิดถูกบ่ เชื่อมโยงถูกบ่ ที่ว่าลางเทื่อก็ให้เพิ่นพิสูจน์ก่อนนะครับเนาะ ให้เพิ่นพิสูจน์ข่าวออกมาก่อน บ่าวก้องจั่งสิออกมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ โอเคเนาะครับผม พี่น้องครับ